เอาใครที่ ได้ธูปเทียนแล้วจะมาด้านหน้านี่เลย
หันหันไปเดี๋ยวไฟมัน ไฟ
เข้ามาด้านในเลยโยม ที่มีธูปเทียนแล้วก็
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวก่อนอาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์นำก่อน
ขึ้นมาด้านบนได้มาโยมมา นะขึ้นมาถอดรองเท้าแล้วมาด้านบนแต่มันจะแฉะหน่อยเพราะเมื่อวานเมื่อคืนที่ฝนตก
ก็ว่าจะ ก็ว่าจะเนี่ย
เอางั้นเลยนะ เอายืนยืนตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งวาง เอาจุดได้เลยก็ได้จะจุดจุดเลยแล้วเสร็จเตรียมตัว ไปเวียนได้เลย อ้าว
เนี่ยไม่
อ้าวมามามา เป็นการเวลาเลยนะ มาทางนี้นี่เอาเฮ้ยมาไงเนี่ยมานี่มาข้างหน้าในโลกมา หน้ามา นี่ขึ้นมาข้างบนนี่ อ้าว บนขึ้นมาใจขึ้นมาข้างหน้านี่มาเต็มนี่พระมาแถวนี้มาข้างหน้ามานี่เป็นแถวนี้เลย นี่
แถวหน้ากระดานพระแถวหน้ากระดานไปเลย หน้ากระดานมาทางนี้เออหน้าไปเรียงมาทางนี้เลย
ไม่เป็นไร
หน้ากระดานสามกันก็ได้เอาเถอะ
อ่าเป็นแถวสามแถวนี่ละพอพระ
เออ
ตอนนี้โยม ก็จะดูสวยเลย อาโยมขึ้นมานี่กุ้งอันนี้พระนี่ มุนอยู่ตรงนี้แหละวน หันหน้าไปหา หลวงพ่อก่อนขึ้นมาโยมขึ้นมามาให้เต็มนี่เลยมา
พอที่ขึ้นมาก็ขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาเลยจ้าโยมมา
เออตรงนี้เอา เอาโอเคตรงนี้พอเอา
นั่นละ แล้วไม่ได้ติดละ
เอามันมา
ถือมาละถือแล้ว
ไม่ต้องแล้วเป็นนี้แค่นี้พอแล้วหน้ากระดานพอแล้วเออสามสี่พอเดี๋ยวรอข้างหลังแป๊บนึง มันจะได้
สามแถว
จะได้ถ่ายรูปสวยๆรายงานเขาถูกว่าเออเป็นระเบียบเรียบร้อย อืม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งด้านหลังกำลังจุดเทียนอยู่ ต่อข้างหลังพระก็ได้โยมมาทางนี้มา ต่อให้เต็มเนี่ยเต็มพื้นที่เนี่ยเออ ตอกมาทางนี้เออ กันฝันมาทางนี้ จะรอด้านหลังสามสี่ เดี๋ยวเราจะกล่าวคำบูชา วันวิสาขบูชาแล้วก็ ลงไปก็เลี้ยวขวา ออกขวาแล้วก็รอบแรกก็บทพุทธคุณคืออิติปิโส รอบที่สองก็บทธรรมคุณคือสวากาโตและรอบที่สามก็สุปฏิปันโนสังฆคุณ แล้วเราก็สวดพร้อมๆกันเลย อ้าวพร้อมแล้วนะ อ้าวเดี๋ยวว่าตามนะ เราทั้งหลาย ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
ศาสดาของเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
ชอบซึ่งธรรม
ชอบซึ่งธรรม
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคเจ้า
มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้นแล
พระองค์นั้นแล
ได้อุบัติขึ้นแล้ว
ได้อุบัติขึ้นแล้ว
ในหมู่มนุษย์
ในหมู่มนุษย์
ชาวอริยกะ
นามหุนกะ
ในมัชฌิมชนบท
ในมัชฌิมชนบท
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์
โดยพระชาติ
โดยพระชาติ
เป็นโคดม
เป็นโคดม
โดยพระโคตร
โดยพระโคตร
เป็นบุตรแห่งสักยะ
เป็นบุตรแห่งสักยะ
เสด็จออกบรรพชาแล้ว
เสด็จออกบรรพชาแล้ว
แต่สักยสกุล
สักยสกุล
เป็นผู้ตรัสรู้ พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ซึ่งพระอรุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ในโลก
ในโลก
กับทั้งเทวโลก
ทั้งเทว
มารโลก พรหมโลก
พรหมโลก
ในหมู่สัตว์
ในหมู่สัตว์
พร้อมทั้งสมณพราหมณ์
ทั้งสมณพราหมณ์
พร้อมทั้งเทวดา
พร้อมทั้งเทวดา
และมนุษย์
และมนุษย์
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระมีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ทรงเป็นพระอรหันต์
ทรงเป็นพระอรหันต์
เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
ได้โดยพระองค์เอง
ได้โดยพระองค์เอง
เป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยวิชาและจารณะ
ด้วยวิชาจารณะ
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ
เป็นผู้ส มารถฝึกบุรุษ
ที่สมควรฝึก
ที่สมควรฝึก
ได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
ได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
เป็นศาสดา
เป็นศาสดา
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้เบิกบานแล้ว
เป็นผู้เบิกบานแล้ว
เป็นผู้มีความเจริญ
เป็นผู้มีความเจริญ
จำแนกธรรม
จำแนกธรรม
สั่งสอนเวไนยสัตว์
สั่งสอนเวไนยสัตว์
โดยไม่ต้องสงสัยแล
โดยไม่ต้องสงสัยแล
บัดนี้เราทั้งหลาย
บัดนี้เราทั้งหลาย
มาถึงวันวิสาขบูชา
มาถึงวันวิสาขบูชา
อันเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า
อันเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า
เป็นวันที่ประสูติ
เป็นวันที่ประสูติ
วันตรัสรู้
วันตรัสรู้
และวันปรินิพพาน
และวันปรินิพพาน
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
จึงมาประชุมกัน
จึงมาประชุมกัน
ในที่นี้
ในที่นี้
ถือเครื่องสักการะ
ถือเครื่องสักการะ
มีธูปเทียนเป็นต้นเหล่านี้
มีธูปเทียนเป็นต้นเหล่านี้
ทำกายของตนเอง
ทำกายของตนเอง
ให้เป็นดังภาชนะ
ให้เป็นดังภาชนะ
รองรับเครื่องสักการะ
รองรับเครื่องสักการะ
ระลึกถึงพระคุณ
ระลึกถึงพระคุณ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริง
บูชาด้วยเครื่องสักการะ
บูชาด้วยเครื่องสักการะ
ตามที่ได้ถือไว้แล้ว
ตามที่ได้ถือไว้แล้ว
จากทำพระทักษิณ
จากทางพระทักษิณ
ซึ่งพระปฏิมากรนี้
ซึ่งพระปฏิมากรนี้
สิ้นวาระสามรอบ
สิ้นวาระสามรอบ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ขออัญเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขออัญเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานไปแล้ว
แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้ว
ยังทรงปรากฏอยู่
ยังทรงปรากฏอยู่
ด้วยพระคุณสมบัติ
ด้วยพระคุณสมบัติ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จะพึงรู้
จะพึงรู้
โดยความเป็นอตีตารมณ์
โดยความตระหนักตีตารม
ขอจงทรงรับ
ขอจงทรงรับ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ถือไว้แล้วนี้
ถือไว้แล้วนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เอาโยม ลงไป ด้านล่าง แล้วก็ให้ ลงไปด้านล่างแล้วก็ออกขวา เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวให้ พระออกไปก่อนนะโยมมันไปก่อน
เดี๋ยวเราตามหลังพระจ้ะ
อืมอืม อาโยมแล้วก็ตั้งแถวมาแล้วมาทางนี้ มาโยมด้านมาด้านในนี่เลยมา มา เดี๋ยวนี้ลงตั้งแถวสักแถวก็ได้ เอาหลวงพี่มาข้างหน้าก็เลยมา มาแถวหน่อยเป็นเป็นแถว จะดูสวย อาโยมที่มาด้านที่หลังก็จุดธูปเทียนก่อนเลยมา ต่อกับโยมก็ได้ อ่าพร้อมนะ เอาละ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโล
กวิโท
อนุตตโร
ปุริส
ธัมมสารติสัท
ธเจ
มนุสสานัง
พุทโธ
ภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา
จรณสัม
ปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรม
มัสสะ
รติสัพพะเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะอิติปิโส
ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา
จรณสัม
ปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรม
มัสสะ
รติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวา
สัม
มาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุต
ตโรปุริส
ธรรมสารติสัทธาเทวมนุส
สานัง
พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัส
สิโกโอ
ปนยิโกปัจจตังเวทิตา
โพวินโยหิ
ติสวากขา
โตภะคะวตาธัมโม
สันทิติโก หิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตา
โพวิน
โยเหติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสัน
ทิติโก
กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจ
จตังเวทิตา
โปวินโยเหติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิ
ปัสสิโกโอ
ปนยิโกปัจจตังเว
ทิตาโพวินโยเหติสวากขา
โตภะคะวตา
ธัมโม
สันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิ
ตโป
วินโยเหติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สันทิติ
โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติ
สวาก
ขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ
ปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ
สามีปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสโป
คลา
เอสะภะคะวะโตสาวก
สังโฆอาหุนาย
โยปา
โยทัก
ขินายโยอัญ
ชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตส
สาวกสังโฆ
สังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
อุชุปฏิปันโน วกสังโฆยายปฏิปันโน
สาวกสังโฆสาย ปันโน
ภะคะวะโตสาวก
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สังโฆ ยะ
ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาต
ทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต
คลาเอ สภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โก อาหุนายโย
อาหุนายโยปาหุนายโย
ปาหุนายโย ทักขินายโยอัญจริ
ทา อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขต
อนุตต รังพุท เขตังโล
กัสส
สา ติ
ติ อ้าวโยมแล้วขึ้นมาแล้วก็ปัก ปักธูปเทียนและไอ้กลวยสีเหลืองที่จุดเทียนโยมเอาไปเก็บที่เดิมนะไว้วันก่อนเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชา อีกเที่ยวหนึ่ง ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วก็ดอกไม้โยมมาวางที่แท่นพระ แท่นใหญ่นี่เลย หลวงพ่อพระประธานนี่เลย เทียนเอาไปโน่นนี่นี่นี่เอาไปโน่น โยมก็ถือไอ้กลวยที่นั่นไปที่ด้านหน้าเลยที่โยมไปเอาดอกไม้ที่เทียนมา อืม ก็ไม่นาน แป๊บเดียวปีหนึ่ง วันวิสาขะอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอีกเดือนกว่าๆสองเดือนเราจะเข้าพรรษาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นวันเดือนผ่านไป มันก็ไวมาก นี่จะครึ่งปีแล้ว เพราะฉะนั้นกาลเวลา เออ โยกมานี่แต่แต่แต่ดันยกมานี่ก่อนแต่ยกมานี่ก่อน เดินเตะเดินเตะ แบบนี้ก่อนอ่า เออ เอามาเก็บไว้นี่ใครเอาไปไว้โน่นอีกแล้ว โยมวางที่แท่นเลยก็ได้แต่มันเต็มแล้ววางที่แท่นเลย ที่ว่างๆวางได้เลยอืม อ่าวางข้างๆถาดก็ได้ เออวางข้างๆไอ้ถาดก็ได้โยม อ่าโยมเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ที่ซุ้มประตู ซุ้มหน้าต่าง ถ่ายเป็นที่ระลึกก็ได้ถืออันนั้นก็ได้ธูปเทียนไว้ แล้วก็ถ่ายรูปกันได้ อืม อืม โยมอันนี้ อันนี้เอาไปวางไว้ที่เดิมนะที่กลวยที่จุดจุดเทียนนะ เพิ่นเอาไปไว้ที่เก่าเลยอ่า เดี๋ยว แตกละแตก เอาระวังไหม้มือกันนั่น เกลียวมันหลุดนะ มันมีเกลียวป่ะ อ๋อมันเป็นเบ้าเฉยๆตัวล็อกเฉยๆตัวล็อกมันพอนี้ไว้นานก็กรอบ อ๋อ
เชิญครับผู้ใหญ่ เชิญครับเชิญครับ
ตรงนู้นมีบท เขา ไม่มีช่องเลย โอ้ไม่ต้องเลยไม่เลย ข้างในมีอีกอันหนึ่ง
อ๋อมีหลายช่องเหรอ ทำไม นี่นี่มาถ่ายต้นไม้นี่ฉันปลูกเอาไว้มาสี่ปีที่แล้วก็ทอดนะครับ ถ่ายก่อนเลยค่ะพี่ โอ้ยกล้วยกล้วยก็งามนะ ขายมะม่วงอะไรอุ้ยออกเยอะดีว่า แดงข้าว ต้นอะไรมะม่วงเหรอ จ้าเอ๋ วัดเลขธรรมกิจเดิมชื่อวัดบางอ้อนนอกแล้วก็หลวงปู่เถื่อนท่านมาเปลี่ยนเป็นวัดเลขธรรมกิจแต่ว่า ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ไม่นี่มะม่วงปลูกไว้สี่ปีเพิ่งจะออกลูก เพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนสมัยเรียนเพื่อน พี่พี่ เรียกว่าหลวงเพื่อน เรียกมาถ่ายให้หน่อย นี่นี่ก็เพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอาเอาเอาติดชื่อชื่อด้วยนะ ใคร
พิธีการเวียนเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชาวันวิสาขบูชาสำหรับ ในปีนี้ณ อุโบสถปกโพ วัดเลขธรรมกิจก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับตอนนี้ญาติธรรมก็กำลังถ่ายภาพกันเป็นไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เวลาหนึ่งปีผ่านไปโดยไวมากนะครับนี่ก็จะเข้าพรรษาอีกแล้วนะครับสำหรับการเวียนเทียนวันวิสาขบูชา สำหรับวันนี้ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาวันวิสาขบูชาสำหรับ ในปีนี้นะ อุโบสถปกโพ ก็ขอ อนุโมทนากับทุกๆท่านแล้วก็จะขอลงไลน์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันในโอกาสต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ เชิญครับ นะครับ วิสาขบูชาสำหรับ